Your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the
เอาแล้วครับก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัสกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม PoundzaTV วันนี้จะมาเล่นในเซิร์ฟเอ้ย <laughs> ในเซิร์ฟ108 mod ใช่ไหม FTB ของเซิร์ฟมันเลย
เอื้อ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่
ใช้ได้
ซื้อได้ เราจะได้ไม่ต้องมาทนแบบแหลกกระตุก
<laughs> ไม่ต้องเป็นแบบกระตุก
มา แล้วอาหารแล้วก็ไม่มี และนี่ก็คือบ้านที่เราสร้างเสร็จร้อยที่แบบไฮเทคที่สุดในโลก
อาหาร
บ้านอื่นก็เทียบไม่ได้
ฟุ้งฟิ้ง
บ้านอื่นก็เทียบไม่ได้ดูของไฮเทคมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 4 อย่างแค่นี้เอง นี่ดูบ้านคนอื่น
อ่ะ
<laughs>
อย่าไปดูเลย
โอเคเราไปขุดเอ้ยจะมืดแล้วเหรอ
ปลุกข้าวหน่อยก็ดี
เอ๊ะทำอะไรดีอ๋อทำ เดี๋ยว ไอ เตาเผานั้นไอ เอ๊ะหนังสืออยู่ไหนอะ หนังสือ
อ่ะ นี่ สี ดำเนาะ
อีดาวมาเลยทำให้ โอเคเอา โอเคแล้วละ เราก็จะมาทำ ของไฮเทคที่สุดที่เราสามารถทำได้ ทำมาไหนก่อนดี
อ๋อ
นี่สิ่งของที่เราไปขุดมา เป็นที่แบบไม่ใครเทียบได้ เอาหมด นี่ทำสุดๆทำได้แค่นี้ ที่ขุดโอเคแล้วก็มาขุดออก เอาวางไว้ดิ หนึ่งเหลือหนึ่งอันอะไอ้กรวดนี่มันเหลือหนึ่งอัน
เสร็จแล้วค้อน
ไหน
ปะ
เย้เอามา
เอาไป
มันคงไม่แบนหรอกมั้ง
เออไม่น่าจะแบนมา ลองขุดดู
โอเคแล้วเราก็วาร์ปไปจุดที่เราต้อง ขุดตอนเราก็ลืมเอาอันนี้มาทอ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาวาร์ปจุดตรงจุดบ้านที่ไฮเทคกว่าเรา นี่
อืม
<laughs> เขาวาร์ปมาอยู่จุดบ้านไอ้บ้านที่มัน สวย
โอ้ ไม่ต้องไป
<laughs> ไม่ทัน เขาอยู่ตรงนี้แล้ว นี่แถให้ดูนี่คือบ้านพวกเราแถให้ดู นี่การแถให้ดูนี่คือบ้านพวกเรา ที่พวกเราโอ้โหแบบ ไม่ต้องได้สร้างเราก็ดีเป็นบ้านพวกเราแล้ว เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้าน แถ ป่ะเราไปขุดก่อน เอ๊ะจำได้ว่ามันมีอันนี้อยู่นี่นะใช่ไหม โอเคเอ้ยเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไปขุดแร่ด้วย
ลืม ทอสอยู่ไหน ไม้ไปเยอะ เอ้าเน่ ขาผิด ขาผิด ช่างกว่าพอกว่าละ
ขี้เกียจ ขี้เกียจอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ปักไว้เป็นอนุสาวรีย์ทำผิด
อ่ะ
โอเคแล้วก็ไปบุกถ้ำกันเถอะ
เออข้อมูลนี่กันอยู่นี่ว่าของ
ฮะ
ประมูลของกัน
เฮ้ยมันไม่แบนเว้ย
เอาเจ๋ง
แต่ไอ้ทรายนี่มันตกลงด้วยทำไมเนี่ย โอเค โอเค ไม่ต้องถามนะทำไมเต้ไม่มาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ยโอ๊ย นี่
อืม
ไอตัวแมลงสาบ
หาสปาหมูซื้อกัน
หาสปาหมูซื้อ
แพงปะวะ โอ้ 1,200
1,200 พิง
วัดติดครับดูมันนี่ครับ300 บาทโอเค
เฮ้ยดูมันนี่เขาก่อน MO
98 บาท <laughs> เหลือ98 บาท
เขามีอยู่ 95 บาทจุด64 สตางค์
ต้องทำฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีเงิน
โอเค <coughs> อู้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 ไอตัวแมลงสาบ โอ้โห ขุดไปขุดไปขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ เจอแรกก็ขุด เจอไอ้แร่น้ำมันอะไรแหละใช่ไหมไม่รู้
อืม
อ๋อใช่ เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ไหม
ไม่เคยไม่เคยเล่นน้ำมันเหมือนกัน อิเรเดียม
โอเคขุดลงไปอีกลงไปลึกๆลึกๆอีก
ขวานอยู่ไหน
กำลังขุดอยู่ เซิร์ฟนี้ก็เป็นของไอดีแท้ไม่ใช่ไอดีเถื่อนไอดีเถื่อนห้ามเล่น ถ้าไอดีเถื่อนเข้าเล่นได้เราก็ไม่รู้จะทำไมละ
เฮ้ย อิจฉาที่ขุด ไอ้เพชรเพชร
<laughs> เดี๋ยวใช้เพชรจริงไหมน่ะ ทดสอบ ใช่เรียก
ว้า
<laughs> เออเก็บไว้บ้าน
ว้า สวย
เฮ้ยขุด ดี แล้วขุดลงมาถึงชั้นอะไรเนี่ย ชั้นที่ 11อยู่เลยเหรอ เอื้อพัง เอ้ยจึงเว้นล็อกละ บาท มันนี่มันนี่มันนี่
ครับครับ
โอเค SPAWN โอเคกลับมาแล้ว สองอันขายได้250ทอง8อันเหล็ก16อัน ลาพิสไม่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  ไม่ ไม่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  ไม่ไม่ ไม่ ไม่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  โอเคกลับบ้าน วิธีจะขายของทำไง
ฮะ ขายทองเหรอ ไม่อย่าขายอย่าเพิ่งขายเชื่อเรา
ทำไม
เอาเพชรมาเอาเพชรมา
อยู่ในกล่อง รหัสที่29สามารถทำอะไรได้ โอเคเราจะมาทำแว่นตากัน อ๋อไม่ใช่เหรอ It's not fucking true girl
ว้าน
ฮะ ไม่ใช่ ยังหาแว่นนั้นไม่เจอเลย
เดี๋ยวทำนี่ต่อเลยทำไม่ละ แว่นขวัญตัง
แล้วแว่นดำอยู่ไหนเนี่ยแว่นดำ
ทำฟาร์ม ทำข้าว
แว่นดำช่วยฆ่าปลาหมึกอะ ปลาหมึกนายอยู่ไหน
นั่นเลย
เจอแล้วนายอย่าเพิ่งสปาวหนีหายแล้วจากเราไป แว่นนี้สามารถมองกลางคืนได้ใช่ไหม
ฮะ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ตาย หนึ่ง ตายสองนั่นแหละ เอากลับบ้าน ทำไงอะ
อืม
ไอ้แว่นตาแล้วน่ะ
ลืมเหมือนกัน
อ๋อเจอละ โอเคหนึ่งสองแล้วก็ ตึ๊บตึ๊บแล้วก็ กันพาวเดอร์ ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
ต้องหากระดูก
กระดูก
มีหนึ่งอันพอดีเลย โอเค งอไงล่ะ
ฟอร์
งอ
ครับ
นี่ไปไหนล่ะ นี่ไปไหนแล้ว นี่ไปไหนละ
อยู่หาไม่ข้าว
ทำอะไรข้าว
อืม
รู้ไหมประวัติไม่ได้ข้าวเนี่ยมันดังมาก่อนเลย มันเคยร้องเพลงซักซีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงนี่เขาดังมาเมื่อก่อนเลยนะ นี่ไงมาได้ข้าวอยู่ในบ้านก็มีเนี่ย อันนี้
ไอ เพื่อ
แล้วก็ไปทำตรงนี้ ตืบ ทำในบ้านนะดีสุด ประมาณนี้ ตึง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 
ทาง เอือ
แล้วถังน้ำเนี่ย น้ำ เสร็จแล้ว โนวิ่งไม่ได้
เอือ
โอเคแล้วก็ ตึบตึบ นี่มาเร็วจบคลิป
อ๋อ
มา
เอาสัก60 นาทีเราก็จบ
<laughs> นานไป render มันนานมากเลยนะทั้งนั้นนะ
โอ้โหแว่นแว่นในตำนาน ออนเธอในตำนานทำไม อ่า เจเจ
ไหนไม่เห็นเนี่ย เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากติดต่ออย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้เลย บ๊ายบาย แล้วก็ส่วนเรื่องทำ intro ให้ก็เอาอันที่แบบอันออกไม่ต้องมีเอฟเฟกต์เยอะมาก เพราะงั้นมันจะทำยาก โอเค บ๊ายบาย